เอกนัฏยืนยันได้แน่เงินอ้อยสด 120 บาทต่อตัน ลุยรื้ออ้อยทั้งระบบแก้ทั้งชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับทางด้านนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้พูดถึงประเด็นร้อนนะครับมาตรการการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งนายเอกนัฏนะครับได้ย้ำถึงความสัมฤทธิ์ผลนะครับในการลดปริมาณการเผาอ้อยและนำเข้าสู่โรงงานนั่นเองครับให้เหลือเพียงนะครับ 9% ถือว่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตันนั้นนะครับทางด้านนายเอกนัฏย้ำว่ามีเงินช่วยเหลือนะครับมีอย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องรอทางคณะครม.นะครับอนุมัติในส่วนของเงินตรงนี้ก่อนนั่นเองครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทางนายเอกนัฏนะครับได้เสนอในส่วนของมาตรการช่วยเหลืออ้อยสดนะครับเพื่อลดการเผาอ้อยไฟไหม้เพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 นะครับรวมถึงการรับซื้อใบอ้อยนะครับที่เราเคยประกาศกันไว้ว่านะครับจะของบประมาณจากทางภาครัฐบาลนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทนะครับแต่เรื่องยังรอบรรจุนะครับเป็นวาระเข้าสู่ครม.นั่นเองซึ่งหลายคนกังวลว่านะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับที่กำลังจะปิดหีบอ้อยนะครับแล้วในอีกไม่กี่เดือนนั่นเองนะครับ ในส่วนของเงินนั้นนะครับจะนำมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทันหรือไม่นั่นเอง ซึ่งต่อให้ปิดหีบแล้วนะครับก็ยังช่วยเหลือได้อยู่ดีนะครับเพราะปกติแล้วในส่วนของเงินช่วยเหลือนั้นนะครับจะได้รับหลังปิดหีบนะครับเพราะมันจะต้องรอในเรื่องของการคำนวณก่อนนะครับซึ่งความตั้งใจจริงนั้นก็คือนะครับเราอยากจะประกาศนะครับก่อนเปิดหีบแต่เวลาช่วยเหลือจริงๆนั้นนะครับจะช่วยหลังปิดหีบนั่นเองซึ่งจะคอยเอาตัวเลขนะครับมากางกันว่าใครตัดอ้อยสดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่และในส่วนของการเผาอ้อยนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ทางด้านนายเอกนัฏแจ้งว่านะครับตอนที่ได้เสนอเรื่องไปนั้นนะครับได้สั่งการให้ทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับและเลขาสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางสน.ประกาศไปให้ทุกคนรับรู้นะครับว่าจะช่วยเหลือเงินอย่างแน่นอนนะครับทั้งในส่วนที่เป็นอ้อยสดนะครับและในเรื่องของการรับซื้อใบรวมนะครับไปด้วยกันเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่จะแยกนะครับแค่ในส่วนของอ้อยสดนะครับและอ้อยเผาสิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือนะครับการส่งอ้อยสด 100% นะครับไม่ใช่ชาวไร่อ้อยนะครับส่งอ้อยสดอยู่ที่ประมาณ 80% และอ้อยเผาอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับแบ่งๆส่งเข้ามาในส่วนของโรงงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ในส่วนประเด็นที่ว่าโรงงานน้ำตาลนะครับติดล็อกของทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของมาตรการภาษีที่ได้จากสำนักงานคณะกรรมการนะครับและการส่งเสริมการลงทุนนะครับของ BOI นะครับซึ่งมาเป็นเงินทุนนะครับซื้อเครื่องจักรนั้นจะพูดต้องพูดให้หมดนะครับเพราะในความเป็นจริงนั้นนะครับไม่ได้ติดที่เราต้องแยกก่อนนะครับว่าเรื่องการเผาเราทำอยู่2เรื่องนะครับ คือในเรื่องของความเข้มงวดนะครับในการใช้กฎหมายเราตกลงกันว่านะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลนั้นนะครับจะต้องไม่รับอ้อยเผานะครับในสัดส่วนที่เกิน 25% ต่อวันไม่ใช่ 0% นะครับด้วยความที่เราเข้มงวดมาตลอดนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดนะครับปริมาณการรับอ้อยเผานั้นนะครับมีสัดส่วนเหลือเพียง 9% เท่านั้นนะครับซึ่งต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ในส่วนที่2นะครับเราต้องการสร้างแรงจูงใจนะครับทำยังไงให้ใบอ้อยมีมูลค่าแทนที่จะเข้าไปเผาก่อนนะครับแล้วค่อยตัดมันต้องตัดใบนะครับแล้วรวบรวมนะครับส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาลก่อนนั่นเองครับเพื่อที่จะเอาใบนะครับไปผสมกับกากอ้อยและผลิตเป็นไฟฟ้านั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ